โอ้ยทำไมมันเงียบจังวะวันนี้ผู้โดยสารไปไหนกันหมดเนี่ย นี่วิ่งรถมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยยังได้ไปถึง200เลยพี่อัน
ต้องหาอาหารเนี่ยมาถวายสัมภเวสีข้างๆแกเนี่ย
ตรงไหนวะ โอ้โห
จะดูเองนั่งจนหน้าดำปีแล้วเนี่ย
เพราะมันนี่แหละคนถึงไม่เข้าวินเราอ่ะ
ใช่
ฉันว่าเนี่ยมันมองเวงเพราะมันนี่แหละ เฮ้ยพี่นะผู้โดยสารมาแล้ว
โอ้สี่คันสี่คน อันนี้เฮ้ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว โทษนะคะตัวดีๆลูกค้าเรียกไปหมดแล้วเหรอคะ
โอ้ตายนี่คุณมาเลือกวินมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ใช่บาร์โฮสนะครับ
ก็ใช่ก็เลือกวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่ฉันเป็นผู้หญิงไงฉันก็ต้องเลือกคนนั่งนิดนึง อ๋ออย่างคุณเนี่ยน่าจะโอเคน่าจะปลอดภัยเพราะว่าใส่หมวกกันน็อกรอเลย
สกินครับวิวดีเซลครับเดอะฟาส
โอ้โหเดอะฟาสอย่างคุณเนี่ยดีกว่าค่ะเพราะว่าแม่บอกว่าอยากขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่คนขับหน้าตาดีๆเพราะว่ากลัว
โอ้กลัววินข่มขืนเหรอครับ
กลัวแล้วห้ามใจไม่ได้ข่มขืนวิน อย่างเงี้ยไงก็ไม่มีอารมณ์ค่ะ
จะไปไหนครับ
ไปไหนก็ได้ค่ะโตแล้ว
จะไปที่ใดเดี๋ยวผมจะไปส่งครับ
ไปลาดพร้าว20
โอ้ไม่ไปแล้วครับโอ้อย่างน้อย180ลาดพร้าว20ค่าน้ำมันยังไม่พอเลย
โอ้โหถ้าไม่เกรงใจตบเบ๊ะแล้วเนี่ยหมายถึงลาดพร้าวซอย20
อ๋อไปครับไปครับ
ไปไหมเนี่ย
ไปครับ
โอ้ไปค่ะ
เชิญครับ
ระหว่างขี่เนี่ยอย่าเบรกเยอะนะคะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวหน้าอกไปชนหลังบุ๋มเลย
โอ้โหอย่าทีวีจอแบน
ไปค่ะ
ไปเลยนะโอ้โหจับอย่างนี้อันตรายครับต้องจับให้มั่นคงครับ
อ๋อต้องจับให้มั่นคง
ครับ
แหมเกรงใจจังโทษนะคะ
ได้ โอ้โห
อย่างเงี้ยพอดีมือ
ไปเลยนะจ๊ะ
เหงาเหงาตีเล่นได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยครับตามสบาย
แหมวินนี่ตลกนะ
เดี๋ยวไปเอาหมวกกันน็อกที่ป้อมยาม
ได้ค่ะ
โอ้ยได้สวยๆเลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้โหสุดยอด
แน่นอนจริงเลย
โอ้โชคดีจริงเลยแจ๊เนี่ย
เปิดซะสวยเลย
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
ว้าว
คันนี้ครับพี่
อันนี้อะไรคิวไอ้อันมัน
คิวเขานี่
อย่ามั่วอย่ามั่ว
แซงตลอดเลยผมออกครับผม
เฮ้ยหรือเป็นคิวพี่วะ
เลือกแหมใจเย็นพี่คิวผมพี่คิวผม
เรื่องหัวแถว
แหมพี่นี่เห็นไม่ได้เลยใจเย็น
ใช่เลยกูเห็นไม่ได้มึงไม่เคยเห็นแต่ได้ตลอด
ใจเย็นอะไรนะจ๊ะ
ไปหน้าปากซอยค่ะ
ไปหน้าปากซอย เอาซอยหนักก็ป่ะจ๊ะ
อย่ามาลามกซอยข้างหน้าเนี่ยซอยเนี่ยซอย
ซอยข้างหน้านี้เดี๋ยวก่อนจะนะชื่ออะไรจ๊ะ
เค้กส้มค่ะ
เค้กส้ม อยากกินเค้กส้ม โอเคพี่จะเอาไม่เอาเค้กส้มตั้งชื่อลูกพี่โดยเด็ดขาด
ทำไมอะคะ
กลัวซ้ำกับชื่อแม่
ได้ก่อนไหมคะ
ปากนี้ปากคอละลายเชิญนั่งจ้ะเดี๋ยว นั่งดีๆนะระวังครับ
ครับอะไรคะ
ครับหัวใจพี่ไง
โอ้โห
ไอ้ยอน ขับไปดีๆเลยขับไปมองทางไม่ต้องหันกลับมาเดี๋ยวฟันเฉาะหน้า
โอ้โห
โอ้ย
แรงมาก
ปากดีจ้าปากดี ไปนั่งเกาะดีๆนะครับเอารับ
จ้ะ เนี่ยล้น
เฮ้ย
นั่นน่ะล้น รถมึงวะเนี่ยฮะโอ้โห
รถผมเองไงแหม
เฮ้ยโอ้โหโชคดี
โอ้ แบบออโต้ดันเข้าเกียร์
เอาละทีนี้เหลือสวรรค์กับนรกแล้ว เอ้ย โอ้
เหลือ2 คันเองเหรอคะ
เอาสองคันจ้า
จ้า
คันไหนออกคะเนี่ย
คันนี้จ้า
นี่อะไรคันนี้คิวตามคิวบ้าเปล่า
ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
ยังเลยคิวสุดท้ายนี่รอตั้งนานแล้ว
แล้วคันนี้เหรอคะ
จ้า
โอ้ยโชคดีจังเลยอ่ะที่เป็นพี่ขับ
ดูเอาเองดูเอาเอง
ทันโทษนะคะ
จ้า
คันนั้นตายมากี่วันแล้วคะ
2 วัน
ยังไม่ตาย จะไปไหนจ้า
ไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
ไปเรื่อยๆไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วจะไปลงไหนอาจารย์
ลงที่หัวใจพี่แล้วกันค่ะ
โอ้ยดูเอาเองดูเอาเองนะ แล้วจะไปที่ไหนแล้วจ้าจริงๆแล้วเนี่ย
ไปสภาค่ะ
ไปสภา โอ้ไปทำไมที่นั่นน่ะ
ไปรับพ่อค่ะ
ไปรับพ่อที่สภา
ใช่
พ่อไปรัฐมนตรีเหรอ
<laughs> พ่อเมาแล้วเดินแก้ผ้าเข้าไปในสภาค่ะ
ว้ายตายแล้วเจ้าแก้ผ้า
อ้าว
ไปเร็วๆนะคะ
ไปเร็วๆๆๆโอ้ขึ้นรถเลยโอ้ยนั่งดีๆนะจ๊ะ
ไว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 เลยไวเลย
กระจกหายมึงกินกระจกกูไปเหรอเนี่ยฮะกระจกกูไปไหนเนี่ย
จะบ้าหรือไงคนมีอาจารย์หัวเมื่อวันก่อนไปล้มมาไงจะไม่ได้ไง
อ๋อแท็กซี่เฉียวไปเมื่อวาน ตายแล้วพ่อที่สภา นั่งดีๆก่อนนั่นก่อนนั่นก่อนเกาะนั่นเกาะนั่นดูเอาเองดูเอาเอง
ป๊าบ เหงาเลยทีนี้เหงาเลยเหงาเลยอยู่คนเดียวเหงา
ไปหน้าปากซอย โอ้ คุณคะ คือดิฉันนะต้องตกใจคุณไม่ใช่คุณนะตกใจดิฉัน คุณคะดิฉันจะไปหน้าปากซอยค่ะ
ประทานโทษครับคุณผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ประทานโทษคุณผู้หญิง
ค่ะ
ไปไม่ได้
เอาทำไมไปไม่ได้อะคะ
รถยางแตก
ยางแตก ฉันเปลี่ยนให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรผมจ้างไปแล้ว
พี่คะไปปากซอยหน่อยค่ะ
ครับ ชื่อเลยน้อง
เอา อ๋อแล้วบอกว่ายางแตกไอ้โกหก ไอ้หน้าผีเฮ้ยไอ้ผีหลงตัวเองไอ้ผีลืมตัวเดี๋ยวก่อนอย่าให้กูเจอนะกูจะเอาข้าวสาร